ขณะที่ทีมไทยแลนด์ก็ได้อันดับหนึ่งอาเซียนในศึกสองล้อทัวร์เลอลังกาวีที่ประเทศมาเลเซียค่ะ พลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก็เปิดเผยว่าการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติรายการเลอทัวร์เดอลังกาวี สองพันยี่สิบห้า ที่มาเลเซียใน stage ที่ แปด เป็น stage สุดท้ายระยะทาง หนึ่งร้อยแปดสิบจุดสอง กิโลเมตรค่ะผลปรากฏว่าเปรมสิทโธธนาคาร ไชยยาสมบัตินักปั่นทีมชาติไทยชุดซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ก็เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกค่ะแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของนักปั่นอาเซียนเวลา สาม ชั่วโมง ห้าสิบ นาที ยี่สิบ วินาที คว้ารางวัลเบสอาเซียนหรือว่านักปั่นยอดเยี่ยมอาเซียนแล้วก็รั้งอันดับสามของนักปั่นเอเชียด้วยนะคะพร้อมกันนี้ทีม Thailand Continental Cycling ก็ยังได้อันดับหนึ่งของทีมอาเซียนใน stage ที่ แปด นี้ด้วยเช่นกันค่ะ
โดยเมื่อรวมเวลา overall นะครับธนาคารอยู่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับได้อันดับที่ สอง ของนักปั่นเอเชีย เวลารวม ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมง ยี่สิบเก้า นาที ยี่สิบเจ็ด วินาทีนะครับขณะที่เวลารวมประเภททีมครับนักปั่นทีม Thailand Continental Cycling ได้อันดับที่ สาม ครับเวลารวม แปดสิบสอง ชั่วโมง สามสิบเอ็ด นาที สาม วินาที ส่วนอันดับหนึ่งเป็นทีมนูทันซาร่า บี วาย ซี จากอินโดนีเซียครับเวลา แปดสิบสอง ชั่วโมง ยี่สิบเก้า นาที สามสิบสาม วินาที อันดับสองเป็นทีม Asian Racing จากญี่ปุ่น เวลา แปดสิบสอง ชั่วโมง ยี่สิบเก้า นาที ห้าสิบสี่ วินาทีตามกันมาไม่ห่างครับ
ค่ะพลเอกเดชายังได้บอกอีกนะคะว่าสำหรับการแข่งขันจักรยานทางไกลรายการนี้มีทีมแข็งแกร่งมากทั้งทีมอาชีพระดับสูงสุด World Tour มีระดับ Division สอง ยู ซี ไอ Pro Team นอกจากนี้ก็ยังมีทีม ยู ซี ไอ Continental ที่ถือว่าแข็งแกร่งทั้งนั้นซึ่งผลงานของนักปั่นไทยก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าสามารถสู้กับนักปั่นในภูมิภาคเอเชียได้อย่างไม่เป็นรองสิ่งที่ทางสมาคมจักรยานต้องทำงานหนักต่อไปก็คือการรักษามาตรฐานในการชิงชัยระดับเอเชียเอาไว้ด้วยกันนะคะส่วนเป้าหมายต่อไปก็คือกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม นักปั่นไทยชุดนี้ก็จะกลับมาเก็บตัวฝึกซ้อมต่อเนื่องไปจนถึงช่วงของการแข่งขันซึ่งประเภทถนนคู่แข่งที่น่ากลัวก็คืออินโดนีเซียแล้วก็มาเลเซียตั้งเป้าเอาไว้ก็คือจะต้องคว้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เหรียญทองด้วยกันค่ะ
ต่อกันที่ศึกมวยไทยรากหญ้าซีซั่นสามโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ